สวัสดีค่ะ Sherrypim ค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาห้าโมงสิบสามนาทีนะคะ ก็จะเป็นเวลาเอ่อเตรียมที่จะทานมื้อเย็นนะคะของบางคนหรือเป็นเวลาที่ทานมื้อเย็นแล้วของบางคน แต่สำหรับเชอรี่เนี่ยเป็นเวลาที่ใกล้จะมื้อเย็นนะคะ เป็นประจำก่อนมื้อเย็นเชอรี่จะมาทำสิ่งนี้อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนเหมือนกัน นั่นก็คือการดื่มตัวนี้นะคะ Aloe Fiber Mix ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะของสมูทโตะเป็นไฟเบอร์นั่นแหละ เป็นแบบไฟเบอร์แบบชง ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นของสมูทโตะนะคะ จะเป็นของใหม่แบบใหม่กิ้งกิ้งแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าคือมันอร่อยมาก คือมันอร่อยมาก อันนี้คือเป็นข้อดีหนึ่งข้อนะคะของพวกไฟเบอร์ คือมันควรที่จะอร่อย คือมันควรที่จะดื่มง่าย เอาว่าง่ายๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะชงละลายในน้ำเย็นได้ด้วยนะคะ คือเชอรี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบกินน้ำเย็น คือถ้าไม่กินน้ำเย็นจะรู้สึกว่าน้ำมันไม่อร่อย โอเคเดี๋ยวเราจะชงไปแล้วก็คุยกันไปถึงประโยชน์นิดนึงดีกว่า แล้วก็ทำไมเชอรี่ถึงต้องมากินไฟเบอร์นะคะ คือแบบมันสำคัญหรือมันจำเป็นยังไง เชอรี่ก็จะใส่น้ำลงไปคือกะกะเอานะคะ ประมาณร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วเราก็แกะซอง ปั๊บซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมีไฟเบอร์สองตัวด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำกับชนิดที่ไม่ละลายน้ำนะคะ ซึ่งส่วนผสมสำคัญของเขาเลยเนี่ยก็จะมีว่านหางจระเข้ มีพรุน ส่วนชนิดที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยนะคะ ก็จะมีมะขาม แล้วก็มี apple cider vinegar นะคะ แล้วเราก็คนๆ คือกลิ่นเนี่ย กลิ่นมันจะคล้ายๆกับขนมอ่ะ คือมันจะคล้ายๆกับเยลลี่นะคะ คือมันคุ้นๆเหมือนเป็นขนมที่เชอรี่เคยกินด้วย เออ โอเค เราจะมาคุยกันนิดนึง คือเชอรี่เนี่ยเป็นคนตัวเล็กนะคะ เชอรี่เป็นคนตัวเล็กแต่พุงป่อง คือมันก็ดูแบบตัวเล็กมีพุงอะทุกคนนึกออกไหมแบบตัวเล็กมีพุง เออ เวลาใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ย คือถ้าวันไหนเชอรี่แบบไม่ได้ถ่ายอะไรเงี้ย มันก็จะแบบพุงป่อง คือเชอรี่เป็นคนธาตุหนักนะคะ เป็นคนที่ธาตุหนักมากๆ บางทีเนี่ยอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ยไม่ถ่ายเลยก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัด ไม่สบายตัว ใส่เสื้อผ้าก็ไม่สวย ผิวพรรณก็ไม่ดีนะคะ คือมัน มันแย่ มันรวนไปหมดทุกอย่างนะคะ ซึ่งเชอรี่เนี่ยก็พยายามนะคะ พยายามจริงๆที่จะกินผักให้ได้เยอะๆ กินผลไม้ที่ได้ให้ได้เยอะๆ แต่มันก็เหมือนจะแบบไม่พอสักทีอะ เพราะว่าเป็นคนธาตุหนักมากจริงๆ มันไม่พอ แต่คือตัวอโลไฟเบอร์เนี่ย คือหนึ่งซองเนี่ยเขาเทียบเท่ากับสลัดมากกว่าหนึ่งชาม คือมากกว่านะ มากกว่าหนึ่งชาม คือเป็นชชามแบบอย่างเงี้ย คือในแต่ละวันอะเชอรี่ไม่สามารถกินได้เยอะขนาดนั้นแน่ๆนะคะ ซึ่งพอมีตัวอโลไฟเบอร์เนี่ยก็จะทำให้มันสะดวกมากขึ้น เนี่ยแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครได้ลองซื้อมาลองจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันหวาน มันหวานแบบนี้มันจะทำให้เราอ้วนหรือเปล่า คือเราพยายามที่จะแบบขับถ่าย พยายามที่จะดูแลหุ่นให้สวย แต่กลายเป็นว่ามากินแล้วจะทำให้มันอ้วนหรือเปล่า เพราะมันหวานจังเลย แต่ตัวนี้นะคะเขาไม่มีน้ำตาลนะคะ คือเขาจะใช้ สารอย่างอื่นแทนความหวานอืมสารอย่างอื่นแทนน้ำตาล ซึ่งสารตัวนี้คือมันจะไม่ได้ทำให้เราอ้วน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์แล้วก็เหมาะมากนะคะสำหรับคนที่คุมอาหารอยู่นั่นเอง หรือว่าคนที่คุมปริมาณน้ำตาลหรือปริมาณไขมันอะไรอย่างเงี้ย คือตัวนี้กินได้นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลย คือมันจะไม่ทำให้อ้วนอย่างแน่นอนนะ ยิ่งไปกว่านั้นคือพอเราทานก่อนที่เราจะทานข้าวเย็นอย่างเงี้ยนะคะ คือตัวอโลไฟเบอร์เนี่ยเขาจะช่วยลดความอยากอาหารทำให้เราเนี่ยรับประทานอาหารได้น้อยลงนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไง หมายความว่าเราทานมื้อเย็นได้น้อยลง เราก็สามารถคุมอาหารได้ดีขึ้น ตรงซองเนี่ยคือเขาจะเขียนว่า prebiotic fiber prebiotic คืออะไร prebiotic นะคะ คือเป็นอาหารของ probiotic
ที่เป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์คือมันจะทำให้จุลินทรีย์เติบโตได้ดี
อ่ะว่าง่ายๆ คือมันจะช่วยแบบไปปรับสมดุลในลำไส้อะไรเงี้ยทำให้เอ่อพฤติกรรมการถ่ายหรืออะไรของเราเงี้ยมันดีขึ้นนะคะ คือเราจะแบบถ่ายได้ง่ายขึ้นถ่ายได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย นอกจากเขาจะไปเพิ่มกากใยแล้วทำให้เราไม่อยากอาหารแล้วไม่ทำให้อ้วนไม่มีน้ำตาลแล้วนะคะ คือตัวนี้เนี่ยยังจะช่วยไปเหมือนกับทำความสะอาดไปชะล้างสิ่งสกปรกสิ่งตกค้างในลำไส้ของเราได้ด้วยนะ คือเป็น feel แบบดีท็อกเบาๆ แล้วก็ลดอาการท้องผูก คืออย่างที่เชอรี่บอกไปว่าเชอรี่เนี่ยอาทิตย์สองอาทิตย์ถ่ายทีก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อตัวนี้เนี่ยมันก็จะสามารถช่วยปรับพฤติกรรมได้ดีมากขึ้นด้วยนะ คือมันหอมอร่อยมาก คือเชอรี่รู้สึกว่า มันกินเป็นขนมอะ คือมัน มันอร่อยมากจริงๆนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยคือเราสามารถที่จะชงผสมกับเอ่ออะไรที่เราอยากกินอะ <laughs> เมล็ดเจียได้นะคะ ผสมกับพวกเม็ดแมงลักอย่างนี้ได้นะคะ คือเชอรี่เคยลองกินผสมกับเม็ดแมงลักแล้ว คืออร่อย อร่อยมาก แล้วมันก็เป็น feel ที่แบบว่า ดื่มไปแล้วก็มีแบบเคี้ยวๆอะไรเงี้ย ซึ่งเม็ดแมงลักเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะคะ คือมันก็มีประโยชน์ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่คุมอาหารอยู่แล้วด้วยนะ แต่ถ้าเชอรี่มาพูดอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ ว่ามันแบบเฮ้ยมันดีขนาดนั้นเลยเชียว คือมันดีขนาดนั้นเลยจริงๆนะคะ คือเชอรี่เนี่ยก็เอ่อพลีชีพประมาณหนึ่งบอกเลยนี่คือเรื่องจริงคือท้องผูกนะคะ คือพุงแบบป่องเลยนี่ค่ะมีภาพให้ทุกคนดู ก็คือพุงป่องแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือผลลัพธ์นะคะที่ดื่มไปหนึ่งซองนะขับถ่ายได้แบบว่าสบายรื่นปื๊ดไม่ได้บิดไม่ได้ปวดบิดไม่ได้แบบมวนท้องหรือแบบเป็นอาการปวดท้องแบบเหมือนท้องเสียหรืออะไรอย่างนั้นด้วยนะ คือมันแบบมาแบบง่ายๆ มาแบบสบายๆมาแบบลื่นๆ สรุปเลยนะคะ เจ้าตัวอโลไฟเบอร์ของสมูโตะนะคะ คือนอกจากว่ามันจะอร่อยชงง่ายดื่มง่ายแล้วเนี่ยนะคะคือมันก็ยังสามารถปรับสมดุลของลำไส้เราทำให้พฤติกรรมการถ่ายของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะคะทำให้ผิวพรรณของเราหุ่นของเรามันสวยกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เหมาะกับคนที่กำลังควบคุมอาหารควบคุมปริมาณน้ำตาลควบคุมปริมาณไขมันและก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ทานผักหรือผลไม้ไม่เพียงพอนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือหนึ่งซองเนี่ยคือมีปริมาณกากใยเนี่ยเทียบเท่ากับสลัดมากกว่าหนึ่งชาม มากกว่าหนึ่งจาน อืม นั่นแหละเชอรี่เนี่ยก็ลองแล้ว แล้วก็บอกได้เลยนะคะว่ามันได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมมากจริงๆ ก็ตัวนี้นะคะ เราจะทานหนึ่งซองก่อนอาหารนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ลดความอยากอาหารในช่วงมื้อเย็นเนาะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ในราคา สี่สิบเก้า บาท โอเค พูดจบพอดีนะคะ ก็เดี๋ยวเชอรี่ก็จะไปกินข้าวเย็นนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ เชอรี่ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย